พี่น้องครับ ใช้เวลากับลูกกระสุนสีน้ำเงิน ห้าจุดแปด เท่าที่เข้าใกล้ สองร้อยสามสิบแปด รูเบิลไม่ทันแล้ว ต่อไปนี้คืออาวุธลับที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุด นักฆ่า สี่ ตัวในอาคารสำนักงาน TUV เก้าสิบห้าถึงหนึ่ง มูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 กล่อง เอ สี่สิบสอง กล่อง เนื้อ ยี่สิบแปด ปืนนี้ถูกตำหนิมาตลอดว่า damage ต่ำและยิงช้า แต่ถ้าผมบอกคุณว่า หลังจากการปรับแต่งอย่างพิถีพิถันโดยผู้สร้างหลัก ด้วยความรู้สึกที่มั่นคง และราบรื่นมาทดแทนข้อบกพร่องของกล่องเนื้อที่ damage ต่ำ จะยังคงมีราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 รูเบิล คุณจะใจเต้นไหม สี่ ชุด สอง นัด เข้าหัว สาม นัดเข้าลำตัว แม้จะเจอชุดเกราะ ห้า ชั้น การใช้ลูกกระสุนสีน้ำเงินก็ยังมีโอกาสสู้ได้ ศักดิ์ศรีของหนูเกิดจากการต่อสู้ด้วยตัวเอง ครั้งนี้ผมมี สอง แผนการปรับแต่งปืนมาให้พี่น้อง คือเวอร์ชั่นเยาวชน หนึ่งร้อยห้าสิบ ศูนย์ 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 รูเบิล และเวอร์ชั่นไฮเอนด์ สองร้อยสิบ ศูนย์ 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 รูเบิล ให้คุณเลือก ผมแนะนำเวอร์ชั่น สองร้อยสิบ ศูนย์ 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 รูเบิลมากกว่า ไม่เพียงแต่จะเปิดเครื่องได้เร็วขึ้น และด้วยปืน เก้าสิบห้า ที่มีที่เก็บเสียง จะสามารถสังหารศัตรูได้อย่างไร้ร่องรอย รหัสการปรับแต่งปืนอยู่ในส่วนความคิดเห็นและคำอธิบาย หากคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ คุณสามารถกดติดตามผู้สร้างหลักได้ และโปรดอย่าลังเลที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณที่รับชม